ไร่กาแฟนะคะ ถือเป็นการเกษตรอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อในทางภาคเหนือนะคะ ของประเทศไทยเราอะค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือหมู่บ้านห้วยห้อมอะค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอแม่ลาน้อยอะค่ะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
กาแฟสดห้วยห้อม ผ้าทอขนแกะ
คุณมาถึงแล้ว
นี่ไง ก็คือในรูปมันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วนั่งกินยังไงอ่ะ ขึ้นข้างบนนู่นน่ะ เดินทางมาถึงแล้วค่ะ ที่นี่ค่ะ นี่บ้านห้วยห้อม ตรงนี้ก็คือกาแฟห้วยห้อมนะคะ แล้วเขาก็ทำเป็นโฮมสเตย์ด้วยค่ะ ตรงนี้มีเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะ มีทั้งกาแฟแล้วก็ขนผ้าทอขนแกะค่ะ ก่อนอื่นเราไปชมวิวกันด้านหลังเลยค่ะ
หมู่บ้านห้วยห้อมนี้นะคะ เขาก็จะตั้งอยู่ที่ท่ามกลางหุบเขาในตำบลห้วยห้อมค่ะ อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็จะอยู่บนพื้นที่สูง กว่าระดับน้ำทะเลนะคะ ก็ประมาณ 1,100 เมตรนะคะ ก็จะทำให้ที่นี่นะคะ เขาก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ รวมทั้งจะมีอากาศที่ว่าเย็นสบายนะคะ ตลอดทั้งปีอะค่ะ ที่สำคัญนะคะ ที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแหล่งเพาะปลูกกาแฟ อาราบิก้านะคะ ซึ่งจะมีที่คุณภาพที่ดีเยี่ยมอะค่ะ แล้วก็จะมีส่งขายให้กับแบรนด์ดังระดับโลกด้วยอะค่ะ แล้วก็ยังมีผ้าทอขนแกะนะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในปัจจุบันด้วยอะค่ะ
นี่ นี่ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ยินดีต้อนรับบ้านห้วยห้อมค่ะ นี่เรามาถึง ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงค่ะ นี่ ขนแกะ เดี๋ยวเราไปชมวิวกันด้านหลังเลยค่ะ มาเลยค่ะ ให้พักด้วยนะคะ มีคนอยู่ นี่ค่ะ มีโฮมสเตย์นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวดูวิว ด้านนี้นะคะ นี่ ข้างหน้าก็จะ นานะ ห้วยห้อมหนาวมาก แล้ววิวที่เห็นเนี่ยค่ะ นี่เลย ลูกฟักทองที่เราเห็นอยู่ลูกฟักทอง นี่นะคะก็คือสภาพโฮมสเตย์บ้านพักก็เป็นแบบ เป็น local ท้องถิ่นเลยอะค่ะ มีแบบง่ายๆตกแต่งง่ายๆก็คือแบบชาวบ้านเลยค่ะ จำหน่ายเมล็ดกาแฟด้วยค่ะ นี่ค่ะเมล็ดกาแฟห้วยห้อม เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ นี่เลยพิพิธภัณฑ์บ้านห้วยห้อมนะคะ ขออนุญาตตอนนี้น้อง หาชมได้ยากนะคะนี่ วิถีชีวิตคือแบบว่านี่ทำกับข้าว บนบ้านเลยค่ะขออนุญาตนะ
ครับผม
ขออนุญาตเลยนะคะ นี่ค่ะ ก่อกองนี่เลย ไม่เห็นดอกไม่เคยเห็นนะคะเนี่ย
อ๋อครับ
นี่ไง
อ๋อ
คือตรงนี้ ตรงนี้เป็นพื้นไม้เหรอคะ
ดินครับผม
อ๋อเป็นดิน
ครับไม้ก่อนแล้วครับใส่ดิน
อ๋อเป็นไม้ก่อนแล้วเอาดินแล้วก็เอาเตามาลงตรงนี้
ครับผมใช่
นี่เลย โอ้ นี่คืออยู่บนบ้านนะคะนี่อันนี้คือบนบ้านชั้นบนนะคะ ก็ทำกับนี่เลยค่ะก่อกองไฟกันตรงนี้ถ่านอะไรก็อยู่ตรงนี้ทำกับข้าวกันตรงนี้เลย
ครับ
นี่เลยค่ะ วิถีชีวิต ของที่นี่เขานะคะนี่ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้กันทุกหลังเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อยู่ชั้นบน
ก็อยู่ชั้นบน
ทำกับข้าวกันชั้นบนหมดเลย
ครับผม
นี่
นี่ของชาวอะไรครับ ปากกยอครับ
ปากกยอ
ครับผมก็เรียน
กะเหรี่ยงปากกยอ ที่แม่ฮ่องสอนแม่ลาน้อยค่ะนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ขอบคุณมากเลยค่ะ ชีวิตจริงๆนะคะเนี่ยเราได้มาเห็นโชคดีมากเลยตอนจังหวะกำลังทำกับข้าวอยู่เลย โอเคนี่ค่ะ อุ๊ยสวยอ่ะ <laughs> ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านห้วยห้อมนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของเขาอะค่ะของชาวบ้านเขาอะค่ะเขาก็จะจำหน่ายเนี่ยค่ะ เสื้อถักทอ อันนี้คือถักทอด้วยมือหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่คือขนแกะค่ะ นี่ อันนี้คือขนแกะ เดี๋ยวไปดูที่ทอค่ะ นี่ เขาก็จะเหมือนเอาเนี่ยได้นี่นะมาตรงนี้นะ แล้วก็จะปั่น ไปเรื่อยๆ คือตรงเนี้ย มันก็เหมือนเวลาทอผ้าของทางอีสานเขาเหมือนกันค่ะ ขั้นตอน ก็จะมีเอาไอ้ตัวเมื่อกี้ ถ้าเป็นพวกด้ายหรือว่าขนแกะ เขาก็จะมาตรงเนี้ยค่อยๆพันออกมามันก็จะเป็นเส้น มันจะดึงออกมา ดึงแล้วมันก็จะดึงพันออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นเส้นพันไปเรื่อยๆๆๆแล้วก็ มันก็จะได้เป็น เหมือนอย่างพวกเนี้ย สมมุติก็จะมาเอาเป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ก็จะเป็นเหมือนเชือกได้นะ เทพค่ะ กรุงเทพ <laughs> อันนี้คนตั้งแก่เก่าแก่ของที่นี่ เก่าแก่ พูดภาษาไทยได้ไหมคะ ฟังพูดได้ ฟังได้ใช่ไหมคะรู้เรื่องอ๋อ <laughs> อันนี้อยู่ที่นี่โทษนะคะอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย ไม่ค่อยได้ยินนะคะ <laughs> แก่ มันดั้งเดิม อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะอ๋ออ๋อบ้านนี้เลยอืม อืมอ๋อโอเค โอเค ฟังอายุเท่าไหร่แล้วคะ80 อืม80เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ใช่ไหม อ๋อโอเค แล้วที่นี่ห้วยห้อมค่ะ ขอบคุณค่ะกลับแล้วค่ะ ค่ะ นี่ด้านหลังศิลปะของที่ นี่ค่ะอันนี้คือทำกับมือเลยนะคะนี่ อืมนี่ค่ะ ที่นี่โฮมสเตย์ห้วยห้อมค่ะ ที่นี่คือร้านกาแฟห้วยห้อมนะคะ ก็นี่เขาก็จะเป็นเคาน์เตอร์นี่เลยค่ะ กาแฟสดค่ะ ที่นี่มีกาแฟขี้ชะมดด้วยนะคะ หาทานได้ยากมากเลยค่ะ นี่
ไปทำผมที่ไหนมาเมื่อเช้าเนี่ย
นี่ค่ะ นี่คนชงอยู่นี่
รับมุก รับมุกอีกพี่น้อง มาเจอของจริงแล้ว
ที่นี่จะใช้เครื่อง
นี่ค่ะนี่จะเครื่องสมัยใหม่
สมัยใหม่
เป็นแบบกาแฟบดกาแฟสด
สองก้อนนี้ก็
ใช้เครื่องสมัยใหม่เลยค่ะ นี่เลย
เราไปดู
โอเค
สองก้อนร้อยอ่ะสองก้อนร้อย
ข้างหลังก็ทำร้านกาแฟ
นี่คือเคาน์เตอร์ที่เขาทำนะคะ เครื่องสองหัวเลย ใช้เครื่องสมัยใหม่หมดเลย
ขึ้นเหนือสู่ขุนเขานะคะ พักผ่อนกับเรา
นี่มันถอยวะ
ดื่มกาแฟแม่ยายโฮมสเตย์ค่ะ ที่แม่ฮ่องสอนค่ะ เป็นโฮมสเตย์สุด cool นะคะ บนเขาห้วยห้อมค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ บรรยากาศของเขาก็จะเขียวขจีอะค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านห้วยห้อมนะคะ และนี่คือเป็น ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เราจะขึ้นไป ชม บรรยากาศกันค่ะ นี่ ในหมู่บ้านห้วยห้อมค่ะ
แฟนพันธุ์ไทยสายกาแฟค่ะ ต้องมาลองค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาปลูกกาแฟกันแบบจริงจังเลยอะค่ะ
พูดได้ ค่ะ ตอนนี้มันก็เป็นบรรยากาศนี่ค่ะ ร้านกาแฟที่บ้านห้วยห้อมนะคะ มันจะเป็นโฮมสเตย์ด้วยอะค่ะ เราต้องเดินบันไดขึ้นไป อีก3ชั้น <laughs> อันนี้คือทางเข้าเพื่อที่ไป ชิมกาแฟกันแล้วก็ไปชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านด้วยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นสไตล์โฮมสเตย์ พักกับชาวบ้านเลยนะคะ ถือที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะทำเป็นห้องๆไว้ แล้วก็บรรยากาศร้านกาแฟด้วย และนี่คือห้องพักค่ะ
นี่เป็นเคาน์เตอร์กาแฟ
นี่ เคาน์เตอร์กาแฟค่ะ นี่เคาน์เตอร์กาแฟค่ะ สวัสดีค่ะ <sighs> คุณเอาอะไร
ทางขึ้นตลอด
เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วค่ะ แม่ยายโฮมสเตย์ค่ะ ภายในหมู่บ้านห้วยห้อมนะคะ ก็ภายในโฮมสเตย์เขาก็จะมีนี้ค่ะ กาแฟให้เราได้ชิมกันท่ามกลางนี้ค่ะ ก็จะเห็นบรรยากาศภายในหมู่บ้านห้วยห้อมนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวค่อยมานั้น นี่ก็จะมองเห็นบรรยากาศรอบนอกของภายใน บรรยากาศภายนอกของหมู่บ้านห้วยห้อมค่ะ จำหน่ายเมล็ดกาแฟด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นนี่ค่ะโรงคั่วเมล็ดกาแฟค่ะ
มีจุดจำหน่ายกาแฟ
นี่จุดจำหน่ายกาแฟคั่วด้วยค่ะ นี่ อันนี้คือยี่ห้อกาแฟ
แบรนด์แม่ยาย
แบรนด์แม่ยาย
มีแบรนด์แม่ยาย
เป็นแบรนด์ของตัวเอง
แบรนด์ของตัวเองค่ะ แม่ยาย ที่หมู่บ้านห้วยห้อมค่ะ แม่ลาน้อย แม่ฮ่องสอนค่ะ
แบรนด์กาแฟแม่ยาย
แบรนด์กาแฟแม่ยายค่ะ
ถ้าเป็นข้างล่างพวกนี้จะเป็นพวกเข้มพวกกลางก็จะเป็นตัว commercial grade แต่ถ้าข้างบนก็คือตัว special grade หนูก็จะมี3 process ค่ะ wash process dry process แล้วก็ honey
process นะ
แต่ละ process ก็จะต่างกัน character แต่ละตัวก็จะต่าง
ก็ต่างกัน
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็น dry process อ่ะจะเป็นเหมือนกันหมัก ferment นะคะให้มันมี ferment หน่อยๆแต่ของหนู ferment จะไม่หมักนะคะ เพราะว่า มันเป็นความชอบหนูจะไม่ชอบกาแฟที่มี ferment หนักๆเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเป็น wash นี่เป็นกาแฟ process ที่ clean แล้วก็สะอาดที่สุดค่ะ
คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโทนใกล้เคียงกันค่ะเปรี้ยวฉ่ำหวาน
อืม
เปรี้ยวมะนาวมันก็จะมีหลายเปรี้ยวเปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวมะกรูด
อันนี้คือเปรี้ยว อันนี้คือ
เปรี้ยวเลยค่ะเหมาะสำหรับการทำ drip
drip
moka pot เอสเปรสโซ่ช็อต
อืม
สำหรับคนที่ชอบกาแฟใส่เปรี้ยวต้องพวกนี้
ใส่เปรี้ยวต้องอันนี้
ใช่ค่ะ
กาแฟ ดี
ใส่เปรี้ยวเลย
ถ้ากาแฟใส่เปรี้ยวๆนี้คือของแท้เราโอเคเลยค่ะ ถ้าเป็นกาแฟเปรี้ยว นี่ อันนี้คือแบรนด์แม่ยาย
ใช่
บ้านห้วยห้อมค่ะ
ตามสบายนะคะเราก็
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ ที่นี่ค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีจุดให้เราได้นั่งหลายจุดเหมือนกันนะคะ นี่เราสามารถมานั่งชิลๆตรงโซฟาตรงเปลก็ได้ แล้วก็ใจนั่งแล้วก็นอนนี้ดูวิวเห็นวิวนี่เลยค่ะ วิวของหมู่บ้านเขาอะค่ะ นี่เลยค่ะ ก็สามารถนั่งชิลๆได้ค่ะ นี่มองชมวิวบรรยากาศนี่ค่ะ หมู่บ้าน วิวชิลๆค่ะ ค่ะที่นี่แม่ยายโฮมสเตย์ณบ้านห้วยห้อมแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนค่ะเขาก็จะมีโฮมสเตย์ให้พัก ได้หลายห้องเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ นี่อย่างเช่นห้องนี้นะ ก็จะมองเห็นวิว นี่เลย อันนี้น่าจะเป็นแบบให้นอนเป็นหมู่คณะได้แล้วก็มีห้องส่วนตัว ตรงนี้มีลมมาโกรกดีค่ะและนี่คืออีกมุมนึงนะคะก็สามารถมองเห็นนี่ค่ะบรรยากาศ ในหมู่บ้านค่ะ นี่เลย
แล้วก็นั่งพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติมองไร่กาแฟกว้างๆอะค่ะ รับลมรับแดดนะคะ ใครมาถึงที่นี่นะคะรับรองว่าจะเป็นสายกาแฟตัวจริงเลยอะค่ะ
โอ้ย มีสัตว์ประจำตัว นั่งห้อยขา ชิวๆค่ะ คนนี้กำลังกินมาม่าอร่อยเลย สั่งกาแฟที่เคาน์เตอร์นะคะ เอสเย็นแก้วหนึ่งค่ะ เอาเอสเย็นหรือคาปูเอาคาปูเนาะ เอาคาปูเอาปูคาปูดีกว่าค่ะโอเค
ลาเต้กับโกโก้ได้แล้วนะคะ
มีแต่เป็นแก้วแบบนี้ใช่ไหมคะ
แก้วกลับ
เอาแก้วกลับก็ได้ค่ะ
เป็นอะไรนะคะ
คาปู
คาปูค่ะ อันนี้เมล็ดกาแฟคั่วเองเลยอ๋อนี่
เรามีสวนตัวเองครับ
สวนกาแฟตัวเอง
เก็บเอง ปลูกเองเก็บเองคั่วเองชงเอง
ปลูกเองเก็บเองคั่วเองชงเอง <laughs> ทำทุกขั้นตอนเลยแล้วจัดจำหน่ายอะไรโพสให้ตัวเองหมดทุกอย่าง <laughs> สุดยอดค่ะอย่างนี้ไม่ต้องแบ่งให้ใครเลย ได้เต็มเต็ม นู่นเห็นไหมคะ Thailand Coffee Chest นู่นค่ะ คนนี้เลย ได้แชมป์
ไม่ถึงจะได้แชมป์ครับ
<laughs> เหมือนได้แชมป์
เราต้องพูดให้ได้ก่อน
ไม่ได้ก่อน เขารีบเขาไม่บอกตัวเลยอ่ะ Dry process white process
ได้ที่ห้ามาครับ
ได้ที่5มาเนาะ นี่
เรื่อยนะครับพี่
หลังจากโควิดไปแล้วตอนนี้เริ่มมาแล้ว
เริ่มรู้สึกว่าปลายปลายฝนนี่นะครับเริ่มมาแต่ว่าพวกที่พักของเรา ก็มีตลอด แต่ว่าลูกค้าที่แบบแวะเวียนมาเที่ยวมากินกาแฟจะน้อยหน่อย
อืม จะน้อยแต่ว่าจะพวกโฮมสเตย์มีตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโฮมสเตย์มีตลอด
อ๋อ
แล้ว ตรงนี้ ช่วงไหนเป็นจุดที่สวยที่สุดที่นั่น
จุดที่สูงที่สุด
สวยที่สุดหรือว่ามุม
ไม่ใช่สวยที่ ช่วงฤดูกาลหรือว่ายังไง
อ๋อ
อ่า
ที่นี่ของเรามันจะเป็นอย่างนี้ครับของเราจะเป็น เขาเรียกว่าเราอยู่ในม่านหมอก เราจะไม่มีทะเลหมอกเหมือนที่อื่นเขา
อืม อืมอืม
เราก็เลยจะอยู่ในหมอกคือถ้าช่วงเป็นหน้าฝนอ่ะ มันจะมีหมอกขาวหมดเลยมันจะไม่เห็นอะไรเลย
มันไม่เห็นอ๋อเป็นหมอกฟุ้งหมอกคลุ้งอ๋อ
เหมือนเราอยู่อ่า ใช่ครับ เราอยู่ในหมอก
อยู่ในหมอก เพราะมันอยู่ในหุบ
ใช่ครับ
อืม
ที่อื่นเขาจะเห็นเป็นทะเลหมอกอะไรเนาะอย่างเงี้ยแต่ของเราจะอยู่ในหมอกเลยใช่
จะ อยู่ในหมอก
แล้วจุดที่ขายของเรานี่คืออะไรจุดขายของที่นี่
ที่จริงที่นี่ก็ไม่มีนะครับเรา ต้องบอกว่างี้ที่หมู่บ้านเราเนี่ยไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่มันสวยอะไรมากแต่ว่า
อืม
มันแค่มีธรรมชาติ มันก็จะตอบโจทย์กลุ่มคนที่อยากมาพักผ่อนมาแล้วใช่ครับ
อืม อย่างพักผ่อนดิบๆแบบเงียบๆอะไรอย่างนี้
ไม่อยากมาเจอผู้คนมากมายอะไรเงี้ยมาแบบนั่งนั่งนอนนอนดูบรรยากาศอะไรเงี้ยแค่นั้น
อ่า อืม
แล้วก็มีกาแฟที่มีชื่อเสียงหน่อย ก็พอได้มาแล้วก็พักผ่อนได้กินกาแฟอะไร
อืม ได้กินกาแฟ
ก็แค่นั้น
แต่หอมแหละเออจริงๆรักความสงบ
จังหวัดส่วนใหญ่คนที่รักความสงบ
ใช่ครับ
มองอารมณ์บรรยากาศดีๆสวยๆอากาศดีๆก็มาที่นี่
รักสงบ รักสงบ บ้านแบบหมู่บ้านอยู่บ้านแบบเพราะว่ามันอยู่เหมือนหมู่บ้านอยู่ในหุบเลยอะ
ใช่ครับ
อยู่ว่าอยู่ในหุบลงมา
แต่สวยนะวิวสวยมากเลย
ก็ต้องตั้งใจหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ <laughs> ไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่เนาะต้องตั้งใจขึ้นมานิดนึงครับ
อืม คือตั้งเนมาโดยเฉพาะ <laughs> ตั้งเนมาโดยเฉพาะ
ผ้าทอขนแกะ
อืม
ที่เด่นของที่นี่
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวณปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ก็หาที่แบบนี้นะครับไม่ได้หาที่ที่ติดถนนง่ายๆยิ่งยากยิ่งคนยิ่ง
ใช่ค่ะ
<laughs> ยังยากอยู่
อยาก
ใช่ค่ะ
หาแบบดิบๆอะค่ะ
ลูกค้าเขาบอกว่า
<laughs> ก็คือกาแฟ
มันเข้าลึกจังเลยอะไรแต่ว่าเขาก็บอกว่าก็คุ้มกับการเข้ามา
ไม่ เดี๋ยวนี้เรื่องไงขอให้แบบเขาเรียกว่ามีคนมาเช็คอินแล้วอะเนมันพามาหมดอะ <laughs> แต่เมื่อ
แต่ข้างล่างอยากให้คงไว้เป็นคอนเซ็ปต์เลยนะครับ พอคนมาเห็นเนี่ยเขาจะคิดอีกอย่างแล้วเราจะได้สองอย่างได้ที่คนชอบแบบเนี้ยเฮ้ยลุ้นเป็นยังไงพอมาขึ้นมาถึงข้างบนจะเป็นอีกอย่างนึงนี่ความคิดเปลี่ยนเลยนะถึงข้างบนแล้วอะไรเงี้ย
ลูกค้าบ่นนะคะโอ้บันไดสูงมากเลยเดินขึ้นมาเลย
บนแล้ว
อันนี้คั่วนานยัง
ก็ไปผมก็ไปดิฟตามผม
คั่วเมื่อวาน
อ๋อโอเค หอมเลย
คือผมคั่วทุก2-3 วันอยู่แล้วครับ เราจะคั่วตามออเดอร์แล้วก็จะเหลือติดหน้าร้านไว้แค่นั้นเอง
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
150 อันนี้จะเป็นเม็ดพิวเวอรี่ด้วย บ้านเหรอครับ
ค่อยๆทำใช่ไหมคะค่อยๆขยับขยาย
นานครับ เมื่อก่อนเราอยู่ตั้งแต่บ้านหลังข้างล่างก็เริ่มต่อเติมนั่นต่อเติมนี่
ตอน
พอถึงวันหนึ่งรู้สึกว่ามัน
มัน
ไม่เพียงพอแล้วเราก็ต้องย้ายขึ้นมาปรับ location
อืมแต่ก่อนอยู่ข้างล่าง
เราคิดยังไง
กลับมาทำอะไรที่บ้านดีกว่าว่าที่นี่เขา มีชื่อเสียงอยู่แล้วเรื่องกาแฟเราก็เลยว่าเป็นที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาต่อยอดไม่ยาก
อืม อืม อืม
ก็เลยกลับมาแล้วก็มาเริ่มศึกษาแล้วครับเริ่มศึกษาตั้งแต่ก่อนออกกรุงเทพละ
อืม
ศึกษาเสร็จ ก็เริ่มกลับมาก็เริ่มมีธุรกิจกาแฟเองอะไรก็เริ่มทดลอง
อืม
อะไรต่างๆก็เปิด เป็นโฮมสเตย์ขึ้นมาครับอยากให้คนเข้ามาหา อยากให้คนได้มีเวลากินกาแฟของเราอะไรเงี้ย
แต่กาแฟ
มันก็เลยเป็นที่ไปที่มา
อ่า
กาแฟโอเคเลยค่ะโอเค
เลยครับชวนว่าอยากให้คนมายังไงชิมกันว่ากาแฟเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยเต็มที่เลยครับ
เออ นี่ค่ะ
ก็เกษตรกรนะครับเกษตรกรจริงๆที่เราทำกาแฟเก็บเองปลูกเอง ทุกอย่างคั่วเองด้วยชงขายเองด้วยถ้าอยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยน
อืม อืม
เรื่องกาแฟก็ยินดีครับแนะนำให้มาที่
ได้ค่ะ
แม่ยายโฮมสเตย์ห้วยห้อมครับผม ยินดีต้อนรับครับ
การปิดไม่ยอมทำตัวปิดเลย
โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะ
ปิดปิด
ค่ะ วันนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะคะหวังว่าท่านคงจะชื่นชอบในทริปนี้นะคะที่นี่เราขอลาไปที่จุดนี้เลยค่ะแม่ยายโฮมสเตย์ห้วยห้อมค่ะ นี่ กำลังชงกาแฟ ค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะที่ Drive a life by PK ค่ะบ๊ายบาย นี่
ใช่ครับ
นี่
นี่มุมนี้
อันนี้มุมก็ทำกับข้าว ห้องครัว